หนังน่าสนใจประจำสัปดาห์มีเรื่องอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยครับ เรื่องที่หนึ่งครับ Guardian of the Galaxy Volume ทรี หนังภาคที่สามของของรวมพันนักสู้พิทักษ์จักรวาลนะครับ ก็ยังกำกับโดยเจมส์กันนะครับ แล้วก็จะเข้าฉายในประเทศไทย วันที่ สาม พฤษภาคมครับ ต่อไปเรื่องที่ สอง ครับ Knight of Zodiac หรือ Saint Seiya เวอร์ชัน Live Action ที่สร้างโดย Sony Pictures นะครับ ใครที่เป็นแฟน Saint Seiya ก็ไปดูกันได้นะครับ วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม ต่อไปเรื่องที่สามครับ ซึ่งหลายๆ คนน่าจะรอคอยนะครับ Fast and Furious เร็วแรงทะลุนรกภาคที่ สิบ นะครับ หรือ Fast X นั่นเองก็ก็ก็จะเป็นภาคสุดก่อนภาคสุดท้ายของแฟรนไชส์นี้ครับ ซึ่งก็ใกล้จะจบแล้วนะครับ ก็จะเข้าฉายในประเทศไทยนะครับ สิบเจ็ด พฤษภาคม ต่อไปเรื่องนี้ครับ ผมก็รอเป็นพิเศษเลยครับ ชินมาสค์ไรเดอร์เป็นผลงานครบรอบ ห้าสิบ ปีของมาสค์ไรเดอร์เลยนะครับ ซึ่งก็จะเป็นผู้สร้างเดียวกับชินอุลตร้าแมนแล้วก็ชินก็อดซิลล่านะครับฮิกิอันโนะแล้วก็ชินจิฮิกุจิ ก็จะเข้าฉายในประเทศไทย ยี่สิบสี่ พฤษภาคมครับ ต่อไปเรื่องที่เอ่อห้าเนาะเรื่องที่ ห้า ครับ The Little Mermaid ผลงาน Live Action เรื่องใหม่จากทางดิสนีย์นะครับ ซึ่งก็จะเข้าฉายในบ้านเรา ยี่สิบห้า พฤษภาคม ต่อไปเรื่องสุดท้ายครับ เอ่อ Spider-Man Across the Spider-Verse เป็นหนังภาคต่อจาก Spider-Man Into the Spider-Verse เมื่อปี สองพันสิบแปด นะครับ ซึ่งก็ภาคนั้นนะประสบความสำเร็จมากๆ ถึงได้มีภาคนี้ครับ ซึ่งก็จะเข้าฉายในประเทศไทยนะครับ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมครับ ใครเป็นแฟน Spider-Man ก็ไปดูกันได้นะครับ ก็หมดไปแล้วครับสำหรับหนังน่าดูประจำเดือนพฤษภาคมครับ ซึ่งที่ที่เรียกว่าโอ้โห หนังเข้าเข้าเข้าเยอะมากๆเลยนะครับ เดือนหน้าแล้วก็เดือนกรกฎาเนี่ย เรียกว่าโหแข่งขันกันน่าดูครับ แล้วก็มาดูกันเลยครับ ครับว่าจะมีหนังเรื่องไหนที่ดูตังเรามากขนาดไหนนะครับ ซึ่งก็ใครอยากดูหนังเรื่องไหนมากสุดในเดือนนี้ที่ผมยกมาหรือว่าไม่ได้เอามาครับ ก็บอกกันได้ใต้คอมเมนต์นะครับ ก็ผมจะลงไปตอบนะครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ขอให้เดือนนี้ดูหนังสนุกนะครับ บ๊ายบาย